สระว่ายน้ำ CTX ของ Astralpool ครับ เป็นปั๊มคุณภาพดีมากครับ CTX 500 2 แรงม้าครับ 220 โวลต์ น้ำหนัก 17 กิโลกรัม CTX 500 2 แรงม้าครับ เสียงขณะทำงาน 65 เดซิเบล กินกระแสประมาณ 9.1 แอมป์ครับ ยูเนียนที่มีมาให้ด้วยครับ มี 2 สีเลยนะครับ ยูเนียน N ตัวที่ต่อท่อครับ เลือกใช้ได้เลยครับสำคัญครับ ปั๊มรุ่นนี้จะมีเช็ควาล์วมาในตัวครับ แผ่นขาวๆตัวนี้ครับ เรามาดูการติดตั้งใช้งานจริงครับ